สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรสองตัวรูด ในงวดประจำวันที่ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่สี่นะครับผม สำหรับวันที่สี่นะครับผมแอดมินให้ รูดอยู่ที่หนึ่งกับสี่นะครับผม สำหรับแนวทางเข้าหนึ่งสี่ในรอบเฉพาะกิจนะครับผม และก็สองหนึ่ง หนึ่งแปดในรอบ วี ไอ พี นะครับผม สำหรับในรอบปกติสายวิ่งสายรูดได้เก้าหนึ่งนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ห้า แอดมินให้เด่นอยู่ที่หกกับเจ็ด หกมีหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า และก็หกแปด สำหรับเจ็ดนะครับผมมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า และก็เจ็ดหก สำหรับเบิ้ลนะครับผมมีหนึ่งหนึ่ง สองสอง สี่สี่ หกหก และก็เจ็ดเจ็ด สำหรับสามตัวนะครับผมหนึ่งหกสอง แปดหกสี่ สามเจ็ดหนึ่ง แล้วก็แปดเจ็ดห้านะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ